Xiaomi YU7 รถ SUV ไฟฟ้าคันแรกของแบรนด์ที่จะเป็นคู่แข่งกับ Tesla Model Y โดยตรงนะครับ ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีน ซึ่ง CEO ก็บอกนะครับว่าดีกว่า Tesla Model Y ทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่ที่ชาร์จไวกว่า วิ่งไกลกว่าที่คันที่วิ่งไกลสุดนะครับถึง 835 กิโลเมตรต่อการชาร์จเลย แล้วเหตุผลที่คันนี้เป็นกระแสแรงมากๆในประเทศจีนนะครับที่กวาดยอดจองไป 200,000 คัน ใช้เวลาเพียง 3 นาทีเท่านั้นสำหรับออนไลน์นะครับและยอดจองออฟไลน์ถล่มไปเลยนะครับถึง 315,900 คัน ใช้เวลาเพียง 72 ชั่วโมงเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับ โดย Xiaomi YU7 นะครับรถ SUV ไฟฟ้าคันนี้ได้เปิดตัวที่ประเทศจีนพร้อมกับ 3 รุ่นย่อยนะครับ รุ่นเริ่มต้นใช้ชื่อรุ่นว่า Standard ที่จะราคา 253,500 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทย 1,150,000 บาทครับ รุ่นถัดมารุ่น Pro ราคา 279,900 หยวน หรือประมาณ 1,270,000 บาทครับ ส่วนรุ่นท็อปนะครับอย่าง Max ราคาที่ประเทศจีนที่ 329,900 หยวน ตกเป็นเงินไทยประมาณ 1,500,000 บาทครับเรียกได้ว่าราคารุ่นเริ่มต้น Standard ของ YU7 นะครับถูกกว่า Tesla Model Y ที่ประเทศจีน ที่รุ่น Rear Wheel Drive นะครับราคาคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ประมาณ 1,190,000 บาทครับและ Long Range All Wheel Drive ของ Model Y ราคาคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,420,000 บาทครับและก็หลังจากเปิดตัวนะครับ Xiaomi ได้โพสต์ลงเวยป๋อนะครับว่าสามารถทำยอดจอง 200,000 กว่าคันนะครับภายในเวลาเพียง 3 นาทีเท่านั้นเรียกได้ว่าเยอะมากๆ เพราะก่อนหน้านั้นเราเคยเห็นตัวเลขนี้นะครับสำหรับยอดจองของรถยนต์ไฟฟ้าประเทศจีนแบบ 30 นาที จองได้ 20,000 คัน 30,000 คันถึง 40,000 คันครับแต่อันนี้หลักแสนนะครับภายใน 3 นาทีเท่านั้นครับเรียกได้ว่าเป็นกระแสมาแรงมากๆสำหรับ SUV ไฟฟ้าคันนี้ครับต่อไปเราไปดูเรื่องของมิติตัวถังกันนะครับสำหรับ YU7 โดยคันนี้จะเป็นรถ SUV C segment นะครับที่รองรับ 5 ที่นั่ง ความยาวที่ 4,999 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,996 มิลลิเมตร สูง 1,600 มิลลิเมตร และฐานล้อยาวที่ 3,000 มิลลิเมตรครับ ซึ่งถือว่ามีขนาดใหญ่กว่า Tesla Model Y นะครับที่มีมิติตัวถังดังนี้ครับ และถ้าเทียบกับฝั่งของสันดาปนะครับ Xiaomi YU7 จะวางอยู่กลางๆ ระหว่าง BMW X5 ครับกับ Lexus RX นั่นเองครับสำหรับการออกแบบภายในของ YU7 เรียกได้ว่าโดดเด่นมากที่สุดนั่นก็คือหน้าจอที่คาดยาวอยู่ด้านหน้าตัวรถนะครับภายใต้กระจกหน้าเราจะเห็นหน้าจอที่ยาวถึง 1.1 เมตรเลย ที่ทางแบรนด์ใช้ชื่อว่า Hypervision นะครับที่จะแสดงสถานะการขับขี่และอีกมากมายภายในตัวรถนะครับใช้ Mini LED 3 จอติดตั้งไว้ด้วยกันนะครับที่จะให้ความละเอียดสูง และเพิ่มประสบการณ์การใช้งานที่สมจริงมากยิ่งขึ้นทำให้เราไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนนั่นเองครับและฝั่งผู้โดยสารเองก็ยังสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ผ่านหน้าจอที่สัมผัสได้นะครับ 6.68 นิ้ว และตัวรถรองรับระบบสั่งการด้วยเสียงอัจฉริยะครับ ผ่าน AI Assistant ของ Xiaomi ด้วยครับ ส่วนเบาะของคันนี้นะครับถือว่าหรูหราและดูสปอร์ตนะครับด้วยหนัง Nappa และรองรับระบบ Zero Gravity ที่สามารถเอนได้มากถึง 123 องศา มาพร้อมกับเบาะนวด และเบาะ ventilation seat ครับ และเบาะด้านหลังเองนะครับก็สามารถเอนได้ถึง 135 องศาเลยทีเดียว เรียกได้ว่าสะดวกสบายรอบคัน และตอบโจทย์สายครอบครัวอย่างแน่นอนครับสำหรับการออกแบบของ Xiaomi YU7 คันนี้นะครับเรียกได้ว่าจะมีความสปอร์ตและมีความบึกบึนมากยิ่งขึ้น เหมือนกับอัปเกรดมาจาก SU7 ครับแต่ว่ายกมิติตัวถังให้ใหญ่เหมือนกับ SUV โดยคันนี้นะครับจะได้ไฟหน้าที่ออกแบบดีไซน์แบบ drop water นะครับพร้อมกับช่องอากาศรูกลวงนะครับที่ลมสามารถผ่านได้ และช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ และไฟ LED นะครับจะมีความยาวถึง 180 องศาทำให้วิสัยทัศน์การมองเห็นของไฟนะครับทำได้ดีมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบปิดดูเรียบหรูนะครับเหมือนกับ SU7 และได้มือจับประตูนะครับแบบเรียบไปกับตัวรถ และมือจับประตูนะครับจะเป็นแบบ flush door ที่หากเดินเข้าใกล้ตัวรถนะครับตัวมือจับประตูก็จะยื่นมาอัตโนมัติครับช่วยเพิ่มในเรื่องของแรงเสียดทานอากาศได้ดีอีกทั้งยังสวยงามด้วยครับและคันนี้ได้ฝากระโปรงที่เป็นวัสดุอลูมิเนียมหรือว่า clamshell ขนาดใหญ่ที่แบรนด์ถือว่าใหญ่ที่สุดใน segment หรือว่าในตลาดณตอนนี้แล้วครับที่สามารถช่วยเรื่องของแรงต้านอากาศหรือว่าเรื่องของ drag ได้ ที่คันนี้ดีไซน์โดยรวมนะครับทำให้มีค่า CD ต่ำเพียง 0.245 เท่านั้นครับและเส้นสายโดยรวมของ YU7 คันนี้ก็มีความลู่ลมครับมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังที่เป็น 3 มิติครับที่เขาเรียกว่า Dual Rear Spoilers ที่จะแยกนะครับเป็นชิ้นซ้ายและขวาเชื่อมต่อกันครับ พร้อมกับชุดไฟท้ายแบบ Through Type Tail Lights หรือว่าเป็นรูปทรง C shape นะครับที่ดูโมเดิร์นแล้วก็เป็น C รูปแบบคว่ำนั่นเองครับ และคันนี้จะสามารถเลือกล้อขนาด 19 นิ้วลากไปใหญ่สุดจนถึง 21 นิ้วได้นะครับที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม พร้อมกับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ และพร้อมกับซุ้มล้อคันนี้นะครับจะโดดเด่นด้วยดีไซน์ spike ที่มีความแปลกตานะครับเล่นเป็นซี่ๆออกมาจากตัวซุ้มล้อ และตัวล้อนะครับจะได้ดีไซน์ที่เรียกว่า Turbo Fan ที่ทาง Xiaomi นะครับจะมีตัวเลือกล้อให้มากถึง 26 แบบเลยทีเดียวครับและคันนี้ก็จะมี LiDAR ติดตั้งบนหลังคาด้วยนะครับว่ารองรับระบบการขับขี่สูงสุดถึง L2 Plus นั่นเองครับส่วนพื้นที่เก็บของ YU7 คันนี้นะครับจะมีช่องเก็บของมากมายรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของหน้ารถนะครับหรือว่า frunk ที่จุได้ 13.7 ลิตร ที่จะสามารถล็อกได้ด้วยนะครับมีลิ้นชักหรือว่า glove box นะครับขนาด 5.2 ลิตร ช่องเก็บของย่อยอีกมากถึง 36 จุดรอบคันทำให้มีพื้นที่จัดเก็บสัมภาระนะครับรวมสูงสุดถึง 1,970 ลิตรสำหรับ YU7 คันนี้ถือว่าเยอะมากๆครับและคันนี้ยังมีตู้เย็นให้ได้ใช้งานนะครับเป็นขนาด 4.6 ลิตร คันนี้ได้เครื่องเสียงที่รองรับระบบ Dolby Atmos มาให้ลำโพงนะครับถึง 25 ตัว และถึงแม้จะเป็นรถของ Xiaomi นะครับ แต่ก็รองรับในเรื่องของการใช้งาน Apple ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือรองรับการใช้งาน Apple Watch ในการปลดล็อกตัวรถ หรือการใช้งาน Connect กับตัวรถด้วยนั่นเองครับ ต่อไปมาดูสมรรถนะของ YU7 คันนี้กันครับ ซึ่งได้สถาปัตยกรรมแรงดันแบตเตอรี่สูงที่ 800 โวลต์นะครับทำให้การชาร์จดีอย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้น รวมถึงทำงานคู่กับนะครับมอเตอร์ V6 จาก Xiaomi นะครับที่เขาใช้ชื่อว่า V6 Plus ที่ทำให้ตัวเลขของรุ่นย่อยต่างๆ ดังนี้ครับ รุ่น Standard จะใช้มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังครับ ให้ 320 แรงม้า แรงบิด 528 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 5.88 วินาที รุ่น Pro ครับ มอเตอร์คู่ให้พละกำลัง 496 แรงม้า แรงบิด 690 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 4.27 วินาที และรุ่น Max ครับ มอเตอร์คู่เหมือนกัน แรงม้าไปที่ 690 แรงม้า แรงบิดมหาศาลครับที่ 866 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าไวมากๆครับ ภายใน 3.23 วินาทีเท่านั้น เรียกได้ว่าแรงมากๆครับ ไปเทียบซูเปอร์คาร์ SUV อย่าง Lamborghini Urus ครับที่ทำได้ 3 แฟลตเลยทีเดียวครับ และคันนี้ถือว่ามีอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไวกว่า Model Y ถึง 2 รุ่นเลยทีเดียวครับ ส่วนในเรื่องของเทคโนโลยีและระบบขับขี่อัจฉริยะของ YU7 เนี่ยเรียกได้ว่าคันนี้นะครับจัดมาเต็มเลย เพราะว่าทุกรุ่นนั้นได้ LiDAR บนหลังคามาให้ได้ใช้งานครับทำงานคู่กับชิปประมวลผลอย่าง Thor ของ NVIDIA ที่ประมวลผลถึง 700 TOPS ครับจะได้ระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติ end to end ที่ Xiaomi พัฒนาขึ้นเองโดยเฉพาะที่นำนะครับคลิปวิดีโอการขับขี่ถึง 10 ล้านคลิปในการป้อนข้อมูลให้สำหรับระบบช่วยเหลือขับขี่ครับ และเรื่องของความปลอดภัยของ YU7 เองก็ใช้โครงสร้างที่เป็นเหล็กกับอลูมิเนียมแบบไฮบริดเสริมเข้าด้วยกันครับทำให้โครงสร้างนั้นดูดซับแรงกระแทกได้ดี และมีความแข็งแกร่ง และสามารถป้องกันเรื่องของแบตเตอรี่ได้ครับรวมถึงแบตเตอรี่คันนี้เองนะครับสามารถป้องกันการยิงด้วยกระสุนได้ทำให้ไม่เกิดไฟด้วยนั่นเองครับและ CEO นะครับก็ได้บอกเลยว่าคันนี้ผ่านการทดสอบมาแล้วมากกว่า 539 วันถึง 296 เมืองสำหรับการขับขี่อัจฉริยะนะครับเรียกได้ว่าครอบคลุมการทดสอบไกลถึง 6.49 ล้านกิโลเมตร ครอบคลุมเกือบจะทุกสถานการณ์ที่เราขับขี่ในชีวิตประจำวันแล้วจะต้องเจอครับสำหรับ YU7 คันนี้ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของแบตเตอรี่ของ YU7 คันนี้กันครับ ซึ่งคันนี้รองรับการชาร์จไวระดับ 5.2C หรือว่าชาร์จจาก 10% ถึง 80% ใช้เวลาเพียง 12 นาทีเท่านั้นเลยครับ และรองรับการชาร์จไวด้วย DC กระแสไฟสูงสุดนะครับที่ 528 กิโลวัตต์เลยทีเดียวครับ และเขาบอกนะครับว่าถ้าใช้เวลาชาร์จเพียง 15 นาที จะเพิ่มระยะทางวิ่งได้ไกลถึง 620 กิโลเมตรครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่ๆเลยครับ โดยรุ่นย่อยอย่าง Standard นะครับจะได้แบตเตอรี่ LFP นะครับขนาด 96.3 กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสูงสุดที่ 835 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC รุ่น Pro ก็จะได้ความจุแบตเตอรี่เท่ากันนะครับ แต่ระยะวิ่งจะอยู่ที่ 770 กิโลเมตรต่อการชาร์จ และรุ่นท็อปอย่าง Max นะครับ จะได้แบตเตอรี่ชนิด NMC ขนาด 101.7 กิโลวัตต์อาวที่ให้ระยะวิ่งไกลสูงสุดที่ 760 กิโลเมตรต่อการชาร์จครับ และถ้าเทียบกับ Model Y ทั้ง 2 รุ่นนะครับ Rear Wheel Drive ที่ประเทศจีนวิ่งได้ประมาณ 593 กิโลเมตร และรุ่น Long Range All Wheel Drive นะครับวิ่งไกลที่ 719 กิโลเมตรต่อการชาร์จครับ และลูกค้าที่จอง YU7 ไปนะครับด้วยเงิน 20,000 หยวนจะไม่สามารถยกเลิกได้นะครับและจะเริ่มได้รับรถภายในอีก 1-5 สัปดาห์ครับ และนอกจากนั้นนะครับ Xiaomi YU7 เองก็ยังมีแพ็กเกจคาร์บอนไฟเบอร์รอบคันด้วยนะครับและคนที่เริ่มจอง Xiaomi ไปนะครับใช้เงินที่ 20,000 หยวนประเทศจีน และคาดว่าจะเริ่มส่งมอบหรือว่าได้รับรถนะครับตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคมเป็นต้นไปครับสำหรับ YU7 คันนี้ครับ และนี่คือคลิปสรุปรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับรถ SUV คันแรกของแบรนด์อย่าง Xiaomi ครับเรียกว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมากๆของ Tesla Model Y และทางแบรนด์นะครับตั้งใจจะตีตลาดทั่วโลกภายในช่วงปี 2027 ครับก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับว่าเข้าประเทศไทยแล้วจากราคานะครับประมาณ 1.15 ล้าน เข้าประเทศไทยแล้วได้ของมาเยอะขนาดนี้แล้วจะตกเป็นเงินเท่าไหร่ครับและก็ SU7 เองก็ยังไม่ได้เปิดตัวที่บ้านเราอย่างเป็นทางการครับก็ต้องมารอลุ้นกันสำหรับรถน่าใช้งานอีกหนึ่งแบรนด์ของประเทศจีน และถือว่าเป็นกระแสที่มาแรงมากๆครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา iMod ด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ